ครูสาวส่งวิดีโอโป๊ให้นักเรียน แถมยังเป็นดารานำเองอีกด้วย อดีตครูโรงเรียนมัธยมถูกจับหลังถูกกล่าวหาว่าส่งภาพเปลือยแล้ววิดีโอโป๊ ไปให้นักเรียนวัย สิบเจ็ด ปีของตัวเอง Stephanie France Luckey วัย สามสิบเจ็ด ปี เป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนมัธยม Muhlenberg เมื่อเธอได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกับนักเรียนชายรายนี้เจ้าหน้าที่เริ่มสืบสวนคุณครูรายนี้ในเดือนมิถุนายน หลังจากที่พวกเขาได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับการล่วงละเมิดผู้เยาว์จากเบิร์กเคาน์ตี้ เจ้าหน้าที่กล่าวว่า สเตฟานีได้สร้างบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัว เพื่อสื่อสารกับเด็กวัยรุ่นรายเนี้ยโดยเนื้อหาการสนทนาก็มักจะเกี่ยวกับทางเพศ แล้วเธอก็ยังได้ส่งภาพเปลือยไปให้เด็กกว่า สิบ ภาพ ก่อนที่จะเหิมเกริมหนัก ส่งวิดีโอที่มีดารานำเป็นตัวเองไปให้ด้วยอ้อเป็นวิดีโอโป๊นะจ๊ะ เด็กหนุ่มรายนี้เผยกับเจ้าหน้าที่ว่ามักจะจู๋จีกับคุณครูในห้องเรียนของเธอ หลังโรงเรียนเลิก ครูสาวรายนี้ได้ลาออกจากการเป็นครูแล้ว ทั้งยังได้เข้ามอบตัว และถูกดำเนินการฝากขังเป็นที่เรียบร้อย โดยเงินประกันถูกวางไว้ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท